เดี๋ยวจะพาไปเดิน ซิตี้คอมเพล็กซ์นะคะ ก็จะอยู่ตรงพระประตูน้ำเลย แล้วก็จะเป็นที่ที่แบบคนเขามาแบบซื้อกางเกงกับเสื้อทำงาน พาไปเดินชม ถ้าใครจะซื้อ กางเกงก็ให้มาที่ตึกนี้นะ กางเกงทำงาน ผู้หญิง มีแบบพวกกระโปรงทำงานผู้หญิงก็มีนะคะ เขาจะขายเป็นแบบราคาส่ง ราคาส่งก็คือ ต้องเอาหนึ่งแบบสามไซส์นะคะ มี M S M L X L นะคะ บางร้านก็จะขายแบบเป็น สี่ตัวนะ ถึงได้ราคาส่ง พวกแบบกางเกง อันนี้ก็มีกางเกงพวกแฟชั่นเสื้อแบบสูททำงานก็มีนะคะ กางเกงทำงานผู้หญิงเยอะมาก กางเกงทำงานผู้ชายก็มีด้วยนะคะ ร้านนี้เป็นแบบ บิ๊กไซส์ เกงทำงานผู้ชาย ร้านเยอะมาก ถ้าพวกร้านข้างบนเขาจะ อ่า ชั้นน่าจะชั้นสี่ชั้นห้านี่จะมีพวกแบบชุดไทยชุด อ่าเชียร์ลีดเดอร์อะไรแบบนี้ขายด้วยนะ ถ้าเราเดินทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นแพลตินัม แล้วคนเขาก็จะมารอรถทางนี้แพลตินัมฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะพาเข้าไปเดินดูเสื้อผ้าแบบ เข้าไปชมเสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ที่กรุงทอง ถ้าใครจะไปแพลตินัมให้ขึ้นสะพานลอยข้ามฝั่งไปแพลตินัมตรงโน้นนะคะ เริ่มต้นเดินที่แพลตินัม เอ้ย ฝั่งตรงข้ามแพลตินัมนะ แล้วก็เดินไปตรงเพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวจะพาไปเดินตึกกรุงทองนะ ไปดูแบบเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ผู้หญิงมีซอยเริ่มต้นจากซอยนี้ เพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ด เพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ดก็จะมาแบบตรงประตูน้ำ จะเห็นตึกใบหยกตรงนี้นะคะ ขายส่งเสื้อผ้า มีหลายคลิปนะ เข้าไปดูกันได้ นี่มาเดินกันวันที่สิบเก้ากันยา ให้เดินชมข้างนอกสักนิดนะคะ นี่วันที่สิบเก้ากันยาก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วมาเดินกัน เสื้อผ้าสวยๆเยอะมาก ร้านแบบตัวเล็กๆแบบเสื้อไหมพรมฝั่งตรงข้ามก็สวยนะ ร้านนี้มีเสื้อเด็กด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นราคาส่งสามตัวต่อแบบ ส่วนใหญ่เห็นเขาติดราคานะคะ ถ้าร้านไหนติดประมาณ หนึ่งร้อยราคาส่งก็คือสามตัวแบบเดียว แต่ถ้า
เดรสค่ะเสื้อนะคะ
ต้องการได้
ลวดลายสวยงามเลยทีเดียวค่ะมาตามอัปเดตเทรนด์แฟชั่นแบบใหม่ๆได้เลยที่บริเวณโซนชั้นสี่ค่ะ
ต้องการซื้อแค่ตัวเดียวก็จะเป็นราคาปลีกเขาก็จะขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี้
นอกจากนี้แล้วนะคะบริเวณโซนชั้นสี่ก็ยังมีอีกหลากหลายร้านเลยนะคะที่จำหน่ายเสื้อผ้าแฟชั่นของสาว
เดิน กรุงทองพลาซ่านะคะจะเป็นแบบ
big size นะคะหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้านว่าที่สาวแบรนด์ค่ะก็มีสื่อค่ะไปก็ตั้งแต่
สาว big size นี่ตึกกรุงทองเป็นขายเสื้อผ้าสาว big size โทษค่ะ
เนี่ยอย่างนี้ก็ใส่เบา
ข้างล่างนี่จะเป็นแบบ เสื้อผ้าแบบ ไซส์ธรรมดานะคะ อ่าเห็นชั้นสองนี่จะเป็นแบบ big size พาวนดูสักนิดก่อนเดี๋ยวจะเดิน ขึ้นไปชม เสื้อผ้าสาว big size ข้างบน มีแต่แบบสวยๆ ผ้าไทยก็มี นี่เราขึ้นมาชั้นสอง ชั้นสองก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้าสาว big size ร้านนี้น่ารักมาก มีกางเกงเอวสามหกถึงสี่สิบแปดเลยนะคะ จะใส่แบบชุดเซ็กซี่ทำงานก็มีขายนะ เสื้อสาว big size ก็มี ทุกสไตล์เลยนะ มีแบบ ชุดสไตล์แบบใส่เที่ยวคาเฟ่ก็มีนะ น่ารักมาก หรือแบบจะหาชุดไปทำงานเขาก็มีนะคะ ชุดร้านนี้สวยมาก กางเกงมีถึงไซส์ห้าเอวห้าสิบเลยนะคะ สาวไซส์ใหญ่ หรือว่าใครอยากได้ชุดว่ายน้ำไซส์ใหญ่ที่ กรุงทองก็มีขาย แบบเสื้อแบบแซ่บๆสาวไซส์ใหญ่นะร้านนี้ ร้านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันไม่ต้องการคนที่จะมาแบบว่า มากินของมันอ่ะนึกออกปะ คือมันต้องการคนที่แบบ
เสื้อสูทตัวละสามร้อยสวยเลยนะคะ
这是哪里？这是。